어디 보자. 이 친구는 이 층의 지정사서 yesod. 기술과학 분야 서적의 담당이군.
อ่ามาดูกันหน่อย คนนี้ชื่อ yesod จากชั้นที่สองเหรอ บรรณารักษ์ของชั้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
안녕, 난 롤랑이야. 엔젤라의 시종이지.
สวัสดี ผมชื่อโรแลนด์ข้ารับใช้ของแองเจล่า
기술과학의 층을 담당하게 된 지정사서 yesod입니다.
ฉัน yesod บรรณารักษ์ของชั้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
엔젤라와는 다른 차가운 시선이 느껴지는 건 착각이려나?
นี่ฉันคิดไปเอง มันเป็นแค่ฉันเองหรืออะไรเนี่ยนะทำไมเขาจ้องเขม็งเย็นชาแบบฉันรู้สึกได้เลยฮะ ฉันรู้สึกเหมือนมันแตกต่างไปจากของแองเจล่า ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลย
아, 뭐,
เออ
뭐야?
เฮ้ยเฮ้ยอะอะอะไรอีกเนี่ย
아, 설마 너도 듣기 싫은 말 들으면 폭력으로 해결하는 타입이야?
อย่าอย่าอย่าบอกนะว่านายเป็นประเภทที่ชอบใช้ความรุนแรงหรืออะไรแบบทำทำทำนองนั้นหรือเปล่าอะ
넥타이가 풀어졌군요.
เน็กไทในหลวมนะ
음, 고마워. 상냥한 친구였구만.
เออเออโอ้ขอบขอบใจอืมฉันนึกว่านายเป็นคนเป็นเพื่อนที่ดีเลยนะเนี่ย
엔젤라를 순순히 도와주는 이유가 무엇입니까?
บอกฉันที ทำไมนายถึงปฏิบัติตามคำสั่งของแองเจล่าอย่างสุภาพขนาดนั้นล่ะ
나야 뭐 도와주는 것 말고는 선택지가 없으니까.
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากช่วยเธอไง
말쿠트도 그렇고 너도 엔젤라가 마음에 들지 않는 거야?
พอมาคิดดูแล้วมังคุดเธอก็ไม่ค่อยชอบแองเจล่าด้วยเหมือนกัน มันมีโอกาสหรือเปล่าที่นายก็จะไม่ชอบเธอ
당연하지 않습니까?
เห็นได้ชัดเลยนะว่าพวกเราไม่ได้เห็นด้วยกับเธอนะ
엔젤라는 우리의 소원을 마지막에 무참히 짓밟았습니다.
แองเจล่า เธอทำลายความหวังของเราจนหมดสิ้นในวินาทีสุดท้ายเลย
복잡한 이야기인 것 같구만.
ฟังดูซับซ้อนแฮะ
그럼 넌 왜 사서로 일하고 있는 거야?
แล้วทำไมนายถึงมาทำงานให้กับเธอในห้องสมุดนี่ล่ะ
그런 거래였습니다.
เพราะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลง
거래라고?
ข้อตกลงเหรอ
도서관의 층이 잠겨 있고 사서들이 잠들었다고 하는 것도 그 거래라는 것과 관련이 있겠군.
ฉันเดาว่าข้อตกลงนี่เป็นสาเหตุที่ชั้นส่วนใหญ่ของห้องสมุดจะถูกปิดและบรรณารักษ์ก็หลับไปใช่ปะ
복잡한 이야긴 질색인데 그것도 감정적인 문제라면.
โอ้พวกฉันไม่ชอบเรื่องที่ซับซ้อนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ย
어쨌든 너나 나나 엔젤라를 도와야 하는 거잖아.
ยังไงก็ตาม ทั้งนายและแองเจล่าจำเป็นต้อง ยังไงก็ตาม ทั้งนายและฉัน พวกเราสองคนจำเป็นต้องช่วยแองเจล่าในตอนนี้ใช่ไหม
그렇습니다.
นั่นก็จริง
그럼 앞으로 잘 부탁해.
เอาล่ะ งั้นก็มาทำให้ดีที่สุดกันเถอะ
자.
นี่ นี่
뭡니까?
นี่หมายถึงอะไรอ่ะ
악수 몰라? 잘해보자는 의미의 악수.
จับมือไง ไม่เคยทำมาก่อนนะ นายรู้ไหมแบบ ฉันหวังว่าจะได้ร่วมงานกับคุณอะไรประมาณเนี้ย นี่ yesod ไม่รู้จักการจับมือเหรอเนี่ย ว้าว
이왕 이렇게 된 거 인상 풀고 잘해보자고.
เอาล่ะ ค่อยโล่งใจหน่อย ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้เราก็อาจจะเพลิดเพลินได้เหมือนกันนะ
말쿠트처럼 너에게도 책을 전달해주면 되는 거지?
ฉันควรจะเอาหนังสือเหมือนกับที่ฉันทำกับมังคุดใช่ไหม
그렇습니다. 저는 그 중에서도 도시의 기술과학에 대한 책을 분류합니다.
ก็นั่นแหละ หน้าที่ของฉันคือรวบรวมและจัดเรียงหนังสือที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเมืองโดยเฉพาะนะ
당신이 할 일과 제가 할 일은 명백하니 이쯤에서 돌아가 주시죠.
เนื่องจาก เนื่องจากเป็นที่ชัดเจนว่าเราทั้งคู่ต่างก็ตระหนักดีถึงกับอะถึงกับงานของเรา งั้นฉันเองก็ต้องขอบอกลานายตอนนี้แหละ
예, 예. 안 그래도 그러려고 했습니다.
จ้า ก็ได้ก็ได้ ฉันกำลังจะไปแล้ว yesod ไม่ตลกกันซะเลยอ่ะ ไม่มีอารมณ์ขันกันซะเลยอ่ะ อย่า อู้ ขึ้น Urban Myth ด้วย ซีนสอง Urban Myth พวกเขาไม่มีเวลานึกถึงความสยดสยองในตอนท้ายของเพลงก่อนที่พระอาทิตย์จะตก
뒤틀림 에 대해 하나협회나 츠바이 일과에서 내려온 보고는 더 없나?
อู้ ยังไงก็ตาม มีการรายงานมาเกี่ยวกับการบิดเบี้ยว จาก Hana Association ไม่ก็ Survey Section หนึ่งเหรอ
네. 아직 상황을 주시하는 중입니다.
ไม่ค่ะท่าน เราคงจะต้องสำรวจอะไรมากกว่านี้ก่อน
하지만 유효한 후보는 몇 개 있습니다.
พวกเขาได้เสนอชื่อผู้ต้องสงสัยมาจำนวนหนึ่ง แต่ยังไงก็ตาม
도시 질병인 꿈의 세탁소와 어제의 약속, 그리고 도시 전설인 톱니 교단 정도입니다.
จนถึงตอนนี้เราก็ยังมีภัยพิบัติใหม่ที่พบในเมืองสองแห่งก็คือ Laundry of Dream และ Yesterday Promise แล้วก็อีกหนึ่ง Urban Legend The Church of Gear เฮ้ย ไอ้ Laundry of Dream ผมเคยเห็นในเอ่อนิยายของหมอโมเสสนะ นี่จักรวาลเออใช่จักรวาลเดียวกันเพราะหมอโมเสสก็ยังไปโรงงาน lobotomy อยู่เลย ใน Distortion Detective นะครับ ใครหาอ่านได้สนุกมาก
이거 영 시원치 않구만.
การสอบสวนไม่ได้เป็นได้ด้วยดีนะเนี่ย
아, 그리고 이번에 도시괴담으로 지정된 도서관이란 곳도 후보에 있습니다.
อ้อแล้วก็ The Library ซึ่งเป็น Urban Myth ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง ที่เข้ามาอยู่ในรายการแห่งนี้ไม่นานนะ The Library นี่หมายถึงเราใช่ไหมอู้นี่ฉันก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะเนี่ย
위에서도 잡히는 게 없으니 마구잡이로 늘려대는군.
ฮ่ามาแต่พวกมาแต่พวกระดับสูงก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหม เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังโยนการเดา โยนอะไรออกไปแบบสุ่มๆแบบเนี้ย
책 정리하는 것도 꽤 익숙해져가네.
ฉันเริ่มจะชินกับการจัดเรียงหนังสือแล้วแฮะ
순순히 도와주는 이유가 뭐야?
บอกฉันที ทำไมนายถึงช่วยฉันอย่างนอบน้อมขนาดนี้ล่ะ
어? 네가 안 도와주면 날 죽여버린다면서.
ฮะ อะไร นี่เธอจำไม่ได้ว่าเธอจะฆ่าฉันถ้าฉันไม่ให้ความร่วมมือ ฉันแน่ใจนะว่าเธอจะต้องทำอย่างนั้น
게다가 혼자서는 여기서 나갈 수도 없고.
และฉันก็ไป และฉันก็ออกจากที่นี่ด้วยตัวเอง และฉันก็ออกจากที่นี่ด้วยตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
공포에 의해서 행동하는 사람이라고는 보이지 않는걸?
ถึงอย่างนั้น ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้รับความรู้สึกจากความกลัวเลยนะ
난 꽤 많은 사람들이 공포에 사로잡혀 바닥을 기는 모습을 봐왔거든.
ฉันเคยเห็นคนคลานออกมากับกองพื้นด้วยความหวาดกลัว และก็ความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดมาแล้ว
그런 예전 일들로 미루어 봐서 넌 단지 죽음이 두려워서 도와주는 것으로 보이지 않아.
พอพิจารณาจากการสังเกตครั้งก่อนๆของฉัน ฉันสงสัยฉันสงสัยว่าทำไมนายถึงช่วยฉันง่ายๆ เพราะว่านายกลัวตายอย่างนั้นเหรอ
무슨 일을 해오던 거야?
ที่ผ่านมาเธอไปทำอะไรมากันแน่เนี่ย
솔직히 말하자면 나도 이곳에서 알아가고 싶은 게 있어.
ว่ากันตามตรง ฉันเองก็มีบางอย่างที่ฉันอยากรู้เกี่ยวกับสถานที่นี้ด้วยนะ
무엇을?
อย่างนั้นเหรอ
넌 이 도시의 책을 모아감과 동시에 단 하나의 완전한 책을 얻을 것이라고 했지.
เธอบอกว่าเธอต้องได้หนังสือเล่มหนึ่งที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเธอรวบรวมหนังสือเกี่ยวกับเมืองใช่ไหม
그렇다면 나도 그 과정에서 재밌는 것들을 경험해 볼 수 있을 것 같았거든.
ฉันคิดว่าฉันจะได้เจอประสบการณ์สนุกๆถ้าฉันเข้าร่วมกับเธอในการเดินทางนะ
어차피 지금 나가봤자 마땅히 할 일도 없어. 밑바닥 해결사 인생의 반복이지.
ฉันไม่มีอะไรให้ทำอยู่แล้ว ถ้าฉันกลับไปฉันก็เป็นได้แค่ fixer ตกอับนั่นแหละ
그리고 무엇보다 나도 알아내고 싶은 것이 하나 있어.
และมีสิ่งหนึ่งที่ฉันตั้งใจจะคิดให้มากกว่านี้ด้วยนะ
이곳에서 너의 일을 돕다 보면 알게 될 수 있지 않을까 기대하고 있거든.
ฉันหวังว่าฉันอาจจะพบคำตอบที่นี่ในสักวันหนึ่งถ้าฉันอยู่ที่นี่เรื่อยๆแล้วก็ช่วยเหลือเธอนะ
이해관계가 일치했다는 거네?
เรามีความบังเอิญที่จะสนใจเรื่องเดียวกันสินะ เข้าใจแล้วล่ะ
그래. 내가 널 이용하는 만큼 너도 날 이용할 수 있지.
แน่นอน เท่าที่ฉันจะหาประโยชน์จากนายได้ นายเองก็มีอิสระที่จะใช้ประโยชน์จากฉันด้วย
하지만 조심해. 어설프게 이용했다가는 정말 죽을 수 있으니까.
พยายามระมัดระวังด้วยล่ะ ความพยายามที่ประมาทของนายอาจจะทำให้นายตายถูกฆ่าเลยก็ได้นะ
무슨 말을 그렇게 살벌하게 하냐?
ชีสเธอใจร้าย เธอใจร้าย แล้วก็ใช้ชีสเธอใช้คำพูดโหดร้ายเกินไปแล้วนะ
전에 무슨 일이 있었길래 늘 날이 서 있는 거야?
มันทำอะไรให้เธอคมกริบอย่างเงี้ยเนี่ย
캐묻지 않는 게 좋을 거야. 이번에는 팔다리를 천천히 녹여줄 수 있으니.
นายไม่ควรสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับอดีตของคนอื่นนะ คราวนี้รู้สึกเหมือนแขนขาจะไม่ค่อยละลายเลย
말을 못하겠네.
ก็ได้ ชีส
저, 궁금한 게 있습니다. 질문 받습니까?
เอ่อผมมีคำถามครับคุณผู้หญิง เอ่อคุณจะรับคำถามของผมใช่ไหม
뭔데? 가려서 묻도록 해. 경고는 했으니까.
มันคืออะไรล่ะ แล้วก็เช็คให้แน่ใจด้วยนะว่าว่ามันเป็นคำถามที่เหมาะสม ฉันเตือนเธอแล้วนะ
이곳의 사서들은 대체 뭐야? 인간은 아닌 것 같고.
บรรณารักษ์ที่นี่เป็นยังไงบ้างอะพวกเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนจะเป็นมนุษย์จริงๆเลยอะ
그렇다고 기계나 인조 생명체도 아닌 것 같은걸?
แต่พวกเขาก็ดูไม่เหมือนกับเครื่องจักรหรือสิ่งมีชีวิตเทียมอย่างอื่นเลย
예전 이 시설에서 이용만 당해왔던 환상체라는 존재들과 직원들.
หน่วยงานที่เรียก Abnormality และพนักงาน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ถูกเอารัดเอาเปรียบโดยทางโรงงานที่เคยฉันเคยอยู่นะนะ
나와 다를 바 없는 존재들이야.
พวกเขาเป็นเหมือนฉันในแง่นั้น
인간으로부터 비롯된 채 한껏 이용당할 대로 이용당하고 버려졌지.
เกิดขึ้นจากมนุษย์ถูกเอารัดเอาเปรียบและถูกทอดทิ้งเมื่อหมดประโยชน์
지금도 이용당하고 있는 것 같은데.
ไม่รู้สิ สิ่งที่เธอทำกับพวกเขาตอนนี้ก็ยังดูเหมือนเป็นการเอารัดเอาเปรียบอยู่เลยฮะ
망가져버렸어. 금방이라도 사라질 것 같이 옅어진 존재를 인간의 몸과 책으로 묶어두고 있을 뿐이지.
พวกเขาได้แตกสลายไปแล้ว พวกเขาไม่สามารถรักษารูปแบบที่มั่นคงได้ และการดำรงอยู่ของพวกเขามันก็เปราะบางจนสามารถจางหายไปได้ทุกเมื่อ พวกมันแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในขณะที่ฉันผูกมันไว้กับร่างกายและหนังสือ
내가 할 수 있는 건 나와 사서를 자유롭게 할 책을 찾는 것뿐이야.
ทั้งหมดที่ฉันทำได้ในตอนนี้คือ หาหนังสือเล่มหนึ่งที่จะปลดปล่อยฉันและก็บรรณารักษ์
사서들을 밖에 풀어둘 거라고?
เธอจะปลดปล่อยบรรณารักษ์เหรอ
그러지 않고서야 나뿐만 아니라 너도 나갈 수 없을 텐데.
นั่นเป็นวิธีเดียวที่เราจะจากไปได้นะ รู้ไหม
너의 몸을 복구하는 데 있어서 같은 힘을 사용했으니까.
ฉันใช้พลังแบบเดียวกันเพื่อสร้างร่างกายของนายขึ้นมาใหม่ด้วย <laughs>
이것 하나만 기억해.
แล้วก็จำไว้ด้วยล่ะ
손님들이 펼치는 수많은 책을 모으다 보면 결국 모든 게 담긴 단 하나의 책에 도달할 수 있다는 걸.
เมื่อเรารวบรวมหนังสือจำนวนมากจากแขกของเรา ในที่สุดเราก็จะได้หนังสือเล่มเดียวที่มีทุกอย่างครบถ้วน จ้า จำได้จ้า ไม่ลืมหรอก โอ้ เปิดชั้น yesod เอาล่ะครับ วันนี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย